สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมารีวิวต่อจากไม้เนาะก็คือจริงๆอะผมทำคลิปเนี้ยพร้อมกันนะครับ เพื่อจะเทียบให้เห็นว่าเออระหว่างไม้กับ Prinz Eugen อะ ลำไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ว่าอ่ะก็ไม่อยากให้คนที่แบบชอบ Prinz Eugen น้อยใจนะครับ ก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวทำรีวิวในส่วนของ Prinz Eugen บ้างว่าอ่ะ Prinz Eugen อะมันมีจุดดีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเทียบกับไม้เนาะคลิปที่แล้วก็พูดไปแล้วเนาะว่าไม้นะครับมีจุดดีในส่วนของเรื่องความคล่องตัว การเลี้ยว damage ต่ออ่าอ่านาทีก็จะดีกว่า ดี พี เอ็ม อ่ะพูดง่ายๆ ดี พี เอ็ม ก็จะดีกว่านะครับดีกว่าเยอะเลย แล้วก็ในส่วนของเรื่องอ่าโดยรวมเนี่ยเหมือนจะดีกว่านะครับ แต่ทีนี้ Prinz Eugen ก็มีจุดที่ดีเหมือนกันนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับ Prinz Eugen เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเรือสายวิจัย Hipper นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูระหว่าง Prinz Eugen กับ Hipper นะครับ ว่ามันมีอะไรต่างกันบ้างระหว่างพี่น้องสองลำนี้นะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับที่ต่าง skill นะครับ คือของ Hipper ไม่มี A-Burst แต่ของอ่า Prinz Eugen มีนะครับ แต่ว่า Prinz Eugen อ่าเพิ่มแม่นปืนหลักขั้นหนึ่งมันจะเหลือสองอันนะครับ อ่าทีนี้นะครับมาดูสิ่งที่ต่างกันสองลำนี้นะครับ ระหว่าง Prinz Eugen กับ Hipper นะครับ Prinz Eugen นั้นเลือดจะน้อยกว่า Hipper ประมาณสามประมาณ สองสามร้อยนะครับน้อยกว่านิดเดียว ของการที่เลี้ยงกันน้ำกันไฟกัน damage กระสุนกันน้ำท่วมเท่ากันนะครับ อ่าการ ความคล่องตัวบ้างอ่ะมาดูความคล่องตัวบ้างนะครับ ความคล่องตัวความเร็วการออกตัวองศาการหักเลี้ยวนะครับ เหมือนกันเลยแต่ระยะเวลาในการเลี้ยวของ Hipper เลี้ยวไวกว่ามา ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับอ้าวเริ่มสองค่าเริ่มเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเอ้ย Prinz Eugen มันดีกว่าจริงๆหรือเปล่านะครับ มาดูกันต่อเนาะปืนก็เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรต่างกันเลยเนาะต่อก็เหมือนกันไม่มีอะไรต่างกันเลย แล้วก็ในส่วนของ เอ เอ ก็เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ค่าพางค่าพาง Hipper ก็ดันเยอะกว่านะครับอ่ะสรุปแล้วอ่ะคือถ้าเทียบกับ Prinz Eugen กับ Hipper เนี่ยถามว่ามันต่างกันไหมคือต่าง ต่างนะครับ แต่ Hipper อ่ะเหมือนดีกว่านิดนึงนะครับเหมือนดีกว่าตัว Prinz Eugen นิดนึง ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้ว่า Hipper มันไม่ดีเอ้ยไม่ Hipper นะ Prinz Eugen มันไม่ดีนะครับโดยรวมก็คือมันดีดีเหมือนกัน แต่ว่า อ่าสไตล์การเล่นมันจะอึดอัด อึดอัดพอสมควรนะครับในในส่วนของ Prinz Eugen นะมันจะอึดอัด กว่า Hipper นิดนึงนะครับ แต่ไม่มากพอรับได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของ อ่าผู้การผู้การก็จะเป็นคนเดียวกันกับของตัว ไมซ์เลยนะครับ แต่ว่า skill ที่อัพเนี่ยก็คล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับ อัพตามนี้เลยที่จะมีต่างได้ก็คือแถวหกเหมือนเดิมนะครับ อันแรกอ่าแถวหกอันที่สองก็ได้ แล้วก็แถวที่สิบสองเอาอันที่สามก็ได้นะครับผมโอเค ต่อมานะครับ Elite Bonus Elite Bonus เหมือนกันเลยนะครับ อัพอัพเหมือนกันเลย ทีนี้ก็เลยอ่ะถามว่าอ้าวแล้วทีได้อย่างเงี้ย Prinz Eugen อ่ะ มันมีอะไรที่ต่างกว่าไม้ล่ะ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกได้ระหว่าง Prinz Eugen กับไม้ที่ต่างกันคือ Prinz Eugen ถ้าเทียบ Prinz Eugen กับไม้นะ Prinz Eugen ดูจะ ตัวเรือจะอึดกว่านิดนึงนะครับอึดกว่าไม้นะครับอ่าแล้วถามว่าระหว่าง Hipper กับ อ่า Prinz Eugen อ่ามันต่างกันยังไงนะครับก็คือ Prinz Eugen อ่ะโดยรวมเหมือนเหมือนเหมือนมันจะดีกว่า Hipper นะแต่ว่าค่าด้วยค่าที่มันโชว์อ่ะมันก็ไม่ได้โชว์แบบเด่นมากแล้วก็ Hipper ก็ไม่ได้โชว์เด่นกว่าตัว อ่า Hipper มากนักก็คือตัว Prinz Eugen ไม่ได้แบบค่ามันไม่ได้สูงมันไม่ได้คือค่ามันไม่สูงกว่าตัว Hipper แล้วเนาะแต่ตัว Hipper ก็ค่าไม่ได้แบบ หวือหวามากกว่าตัว Prinz Eugen แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ Prinz Eugen ดีกว่าตัว Hipper คือมันได้ skill เอ เอ Burst ขั้นหนึ่ง สองอันซึ่งตรงเนี้ยครับมันจะเป็นจุดที่อ่า Prinz Eugen A จะแรงกว่า Hipper ในจังหวะที่กด เอ เอ Burst นะครับแต่ว่าในจังหวะที่ไม่กดก็คือพอกันเลย <laughs> พอๆกันเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ Prinz Eugen อาจจะดีกว่า Hipper แค่ตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้เลยนะ โดยรวมแล้วลำนี้ผมถามว่ามันน่าเก็บมาใช้เล่นไหมคำตอบคืออ่าอยู่ที่คนเล่นดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลำนี้มันก็คือ Hipper อ่ะอืมมันก็คือ Hipper นะครับ มันก็คือตัวสายวิจัย tier แปดของลาดตระเวนหนักเยอรมันเพียงแค่ว่ามันเป็นเรือพรีเมียมเท่านั้นเอง ซึ่ง Prinz Eugen อ่ะมีปัญหาตั้งแต่ในคอมแล้วนะครับว่า อ่ามันไม่ค่อยต่างกันเลยตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวมาตั้งแต่สมัยในคอมที่เปิดตัวมาใหม่ๆระหว่าง Prinz Eugen กับ Hipper คือมันเป็นเรือที่แบบไม่ต่างแทบไม่ต่างกันเลยแล้วแบบ Prinz Eugen อยู่กับเกม World of Warships blitz มาค่อนข้างนานแบบนานมากเลยนะครับตั้งแต่ เวอร์ชันคอมนี่คือตั้งแต่ โอ้นู่นเลยตั้งแต่สมัยเกมเปิดใหม่ๆนะครับเวอร์ชันมือถือก็เหมือนกัน ลำนี้อยู่นานมากแต่คนเล่นไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเนี่ยแหละครับมันมันมันคล้ายๆ Hipper แล้วมันแบบมันไม่ได้มีอะไรเด่นมากมีเด่นอย่างเก่งก็ เอ เอ ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ นะครับก็โดยรวมก็อันนี้ก็คือถ้าไม่อยากเสียดายตังค์นะครับแนะนำว่าเอา Hipper มาเล่นเถอะนะครับเพราะว่ามันก็พอถูกันได้นะครับถูแทนกับตัว ฮิปอ่า Prinz Eugen ได้แต่ถ้าใครอยากได้แบบเอออยากได้เรือคล้ายๆแบบ Hipper แต่ว่าไม่อยากเก็บ Hipper ไว้ละก็ Prinz Eugen ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่อ่ะอยากได้ feeling การเล่นคล้ายๆ Hipper ก็นั่นแหละครับเอา Prinz Eugen มา ใช้เล่นแทนกันได้นะครับ อ่ะแล้วทีนี้ถามว่า Prinz Eugen กับไม้อะไรดีกว่ากันก็ผมก็ยังเชียร์ไม้นะครับแต่ว่า Prinz Eugen มันก็พอเล่นได้นะครับมันก็พอเล่นได้ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้เลยเนาะ โอเคครับป่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของการรีวิว Prinz Eugen กันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะจริงๆแล้ว Prinz Eugen เป็นเรือที่ผมรู้สึกว่า อ่ามันเล่นก็พอได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้สนุกเท่าไม้นะครับอ่าโอเคครับป่าเชิญรับชมในส่วนของการรีวิว Prinz Eugen กันได้ครับผม
Die Schlacht beginnt.
Auf geht's! Hallo! Gegnerisches Team eroberte den Bereich. Gegnerische Flugzeuge kommen! Gegnerische Torpedos gesichtet! Flugabwehr ist alarmbereit. Gegnerische Flugzeuge kommen! Gegnerisches Team eroberte den Bereich. Unser Team eroberte den Bereich. Präzises Zielen aktiviert. Gegnerisches Team eroberte den Bereich. Torpedos! Gegnerische Flugzeuge kommen! Gegnerische Flugzeuge kommen! Torpedos! Volltreffer! Gegnerisches Team eroberte den Bereich. Gute Arbeit! Gegnerische Flugzeuge kommen! Wir haben ein gegnerisches Schiff zerstört.
Flugabwehr ist alarmbereit. Gegnerische Flugzeuge kommen! Gegnerische Torpedos gesichtet! S O S! Präzises Zielen aktiviert. Unser Team eroberte den Bereich. Unser Team eroberte den Bereich. Wir haben den Gegner getroffen. Gegnerisches Team eroberte den Bereich. Gute Arbeit! Unser Team eroberte den Bereich. Hilfe! Volltreffer! Die Situation ist unter Kontrolle. Wir haben den Gegner getroffen. Ziel getroffen. Wir haben den Gegner getroffen. Volltreffer.
Das Schiff brennt! Die Situation ist unter Kontrolle. Gegnerteam gewinnt! Wir werden angegriffen! Ziel getroffen! Wir sind getroffen! Gegnerische Flugzeuge kommen! Wir sind getroffen! Gegnerisches Team eroberte den Bereich.